สิ่งนี้นะครับเรียกว่า Flying Cliff Ride ก็คือมันจะอยู่ในประเทศจีนไม่ทุกคน เขาบอกว่าสามารถมองเห็นหน้าผาสูง สามพัน ฟุตได้เลย โอ้โห ช่างกล้ามากเก่งมากจริงๆ น่าลองไปสัมผัสสักครั้งหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ชิงช้า มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อันนี้เขาบอกมาว่าเป็นชิงช้าในภูเขาของประเทศจีนนะทุกคนเดี๋ยวนี้จีนนี่แบบขนาดนี้เลยเหรอ หืม มาทำอะไรตรงเนินเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรามาเล่นอะไรกันตรงนี้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันได้เหรอ โอ้โห อือหือ ชิลดีจริงๆโน ในมือนี่คือถืออะไรอยู่ เฮ้ย แล้วเขาทำอะไรอะ ทำอะไรให้กระทิงดู เฮ้ย เดี๋ยวก็โดนกระทิงขวิดนะเว้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า อ๋อ เขาแบบฝึกกระทิงให้มันเชื่องหรือเปล่า โห โคตรสุด ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ อื้อหือ ไม่คงไม่กลัวอะไรเลย หืม เอ้า พอดีเกิน อะไรอะ อ้าว ทำของตก อ่ะ โอ้โห นักฟุตบอลเก่าปะนี่ อืม อ่ะ มาจับปลา เอ้า อยู่ปลาก็มาให้จับ เป็นงงแป๊บ อ่ะ เตะบอล เอาเตะหน้ามากกว่าอันเนี้ย เออ เฮดช็อต <laughs> จงใจหรือเปล่า หืม เฮ้ย เขามองอะไรก่อน <laughs> เขามองอะไรก่อน คิดมาก หืม ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำยังไงวะ นิ้วชี้มายังไงวะ หืม เฮ้ย เขาปาอะไรอ่ะ เอ้ย คือปาบอลลงทะเลเว้ย แต่ว่ามันเด้งเข้ากระป๋องน้ำบนหัว แล้วคือยกล้อสกูตเตอร์เหรอ ใช่ไหมมันเรียกว่าสกูตเตอร์ใช่ปะ ทำไปได้เนาะ เฮ้ย สเก็ตบอร์ดเหรอ โอ้โห แล้วควงสเก็ตบอร์ดอย่างนี้เลยเหรอ ไปฝึกมาจากไหน อืม อ่า ตีมือ อ้าว เบาได้เบา เบาได้เบา หึ เฮ้ย หึ อ่า ปาบอล อ้าว รับได้เฉย ฟุกจัด อ่า แล้วน้องเขาเป็นอะไร ร้องไห้ อ่า คืออะไร ไอติม อืม อร่อยไหมล่ะ หืม อ้าว กลมเฉย อ้าว อ้าว เฮ้ย <laughs> ไม่ต้องตกใจ มันบังเอิญครับ มันบังเอิญ เฮ้ย มันจะไปอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืม ทำอะไรอ่ะ โอ้โห สนุกนะ โอ้โหแล้วตีลังกาตรงบันไดอะนะ อ๋อโยนลูกบอล เข้าแก้วพอดีซะด้วยเก่งฟิสิกส์หรือเปล่าเราอะอะไรอะเขาทำอะไรก่อน เฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> เฮ้ยตีลังกาเฉยดีนะคอไม่หักเฮ้ยแทงสนุก มันจะเข้ายังไงวะ เฮ้ยมันมีเทคนิคอย่างนี้ด้วยเหรอวะหืม เฮ้ยเฮ้ยหมุนกี่รอบอ่ะนะ หมุนเป็นโยโย่เลยอ่ะแล้วลมชูชีพแล้วทำไมมันลงมาเร็วจังอ่ะ เฮ้ย โอ้ย มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แม่งเอ้ยแม่งขับไปเครื่องบินเจ็ตเลยไอ้ห่า อืม ทำไมอ่ะ เตะบอล เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว คือเตะบอลแล้วตัวเองเข้าไปในโกด้วยกูเลยอย่างชอบอืมโอ้ยเฮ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 ้ย หิวน้ำแหละดูออกคอแห้งป่ะเราอะ อืม เฮ้ย ไอ้ห่า ถอดรองเท้า คือถอดเสื้อมันต้องขนาดนั้นเลยเหรออืมสเต็ปปอกมะพร้าวให้ลูกค้าดื่ม อือหือ มาโอ้โหพร้อมเสิร์ฟ สดชื่นเลยไหมล่ะ หืม เฮ้ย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  หน้าไม่แหกเอาเหรอโอ้แล้วไปไม่กลัวแบบหน้ามันถลายบ้างเหรอวะดีแล้วนะครับผมจะได้ปลดล็อกความกลัวเยเดลหืม โอ้โหแล้วคือน้ำท่วมแบบมิดขาเออ แหม คนขับรถแบบกำหมัดแล้วนะแล้วคุณผู้ชมเหรอครับใครโชคดีเรื่องอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอ้โหจะรีบพูดไปไหนกูเรียกว่าแรปเปอร์เย่เย่ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว